สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่ที่ จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะเบอร์โทรติดต่อของ 2 สาขาเดี๋ยวกุ้งจะลงไว้ที่หน้าจอนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามาอัปเดตรถหน้าร้านกันนะคะ ว่าตอนนี้เรามีรถรุ่นไหนกันบ้างนะคะ แต่ก่อนจะไปอัปเดตรถหน้าร้านนะคะ กุ้งขอกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามนะคะ ก็คือ TikTok นะคะสำหรับที่ร้านนะคะ มีช่องทาง TikTok แล้วนะคะ ชื่อ ร้านรถไถมือ2พูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ เล่น TikTok รบกวนเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตรถหน้าร้านกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวกุ้งจะพาไปที่หน้าร้านนะคะสำหรับที่ตั้งของร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ถ้าวิ่งเข้าสู่ตัวจันทบุรีร้านจะอยู่ซ้ายมือติดถนนสุขุมวิทนะคะ อยู่ตำบลกองดินนะคะ อีกนิดนึงถึงเข้าตัวจันนายอามแล้วนะคะสำหรับอันนี้นะคะจะเป็นป้ายหน้าร้านนะคะ จะมีตัวตัดหญ้าตั้งอยู่นะคะติดอยู่รูปตัดหญ้าติดอยู่ แล้วก็มีตัวตัดหญ้าอยู่ 2 ตัวนะคะของ LCS นะคะลูกค้าท่านใดกำลังมองหาตัวตัดหญ้านะคะของเราก็มีตัดหญ้าขายนะคะ แล้วก็มีรถ 2 รุ่นนี้วางอยู่นะคะ จะเป็นตัว L34 บุ้งกีแล้วก็ L36 นะคะ อันนี้เป็นรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ มีวางอยู่หน้าร้านนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหน้าร้านของเราอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มีป้ายคำว่าพูนเสมอแทรคเตอร์ แล้วก็มีรถจอดอยู่ประมาณ 4 คันนะคะ ตรงนี้จะเป็นรถที่ ยังไม่ได้ปรับสภาพพร้อมขายนะคะ เอามาจอดวางไว้ให้ลูกค้าเห็นก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูรถข้างในร้านกันนะคะ ที่พร้อมขายกันแล้วนะคะ รถคันแรกนี้นะคะจะเป็นรถรุ่น L4018 รถปี 60 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 389,000 บาทไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดินดินหน้าและผานพรวนนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถคันไหนให้แจ้งได้เลยนะคะ กุ้งจะมีรูปภาพพร้อมคลิปวิดีโอแยกให้นะคะ อันนี้จะเป็นรถ เป็นคลิปแนะนำรถนะคะอันนี้จะเป็น MU 5702 นะคะ ปี 62 ราคา 669,000 บาท ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนนะคะ รถยังอยู่ในสภาพที่สวยอยู่สภาพค่อนข้างเดิมนะคะ มีเปลี่ยนยางใหม่เป็นยางหน้านะคะ แล้วก็ทำสีใบดันคันล่างนะคะ ที่เหลือสภาพตัวรถ เดิมๆทั้งหมดรถ 1,800 ชั่วโมงนะคะไมล์แท้รถปี 62 นะคะ ถัดมานะคะ L4018 นะคะ ตัวนี้เปลี่ยนยางใหม่ 4 เส้นนะคะ มีคลิปวิดีโอแยกแล้วนะคะ 389,000 บาท ใบดันผานพวนนะคะ หากลูกค้าสนใจ 036 0634539224 นะคะ เราไปกันแบบเร็วๆเพื่อที่แบบลูกค้าจะได้รู้ว่ารถในร้านเรามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็คันนี้จะเป็น B2740S 340,000 ใบดันตัดย่ำใหม่นะคะปี 62 ใช้งาน 500 ชั่วโมงรถค่อนข้างเดิมทั้งคันนะคะลูกค้ามีทำสีใบดันคันล่างนะคะมีทำสีใบดันหน้านะคะรถ 500 ชั่วโมงนะคะลูกค้า 573 ชั่วโมง รถสภาพค่อนข้างเดิมๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น L3218SP นะคะตัวนี้ติดจองแล้วขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ อันนี้ติดจองที่จังหวัดลูกค้าจังหวัดระยองนะคะลูกค้าเจ้าเดิม เจ้าประจำแล้วก็ L3608 นะคะอันนี้ติดจองแล้วเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น L3408DI 239,000 บาทตัวนี้หากลูกค้าสนใจนะคะกุ้งยังไม่ทำรีวิวเลยโทรมาคุยกันได้เลยนะคะตัวนี้จะเป็นตัว DI ตัวนี้ 3218SP ติดจองแล้วนะคะแล้วก็จะเป็น 32 อีกคันหนึ่งก็ติดจองแล้วขอบพระคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจนะคะนี่เป็นลูกค้าเดิมทั้งหมดเลยนะคะที่มาจองไว้นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะตัวนี้ L40 นะคะ เป็นใบดันคานบนนะคะสภาพค่อนข้างเดิมมีทำสีใบดันคันล่างอย่างเดียวนะคะไอใบดันล่าใบดันหน้าอย่างเดียวนะคะ ราคา 399,000 บาทนะคะและตัวนี้ L4018SP นะคะ ปี 64 รถ 200 ชั่วโมงสภาพเดิมทั้งคัน สีใบดันยังติดอยู่นะคะสีเดิมจากโรงงานนะคะ L4018SP รถ 200 ชั่วโมงปี 64 นะคะสวยๆเลยนะคะส่วนคันนี้ L4018SP นะคะติดจองแล้วรถ 200 ชั่วโมง 459,000 ติดจองแล้วขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดจันทบุรีมากๆเลยนะคะที่ให้ความไว้วางใจพูนเสมอเลือกซื้อสินค้าจากร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ค่ะ ถัดไปนะคะ คันนี้เป็น L4708 นะคะ 399,000 บาท L4708 ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวนะคะ ส่วนอีกคันหนึ่งติดจองแล้วนะคะขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดระยองนะคะขอบพระคุณมากๆเลยแล้วก็ L5018SP 559,000 บาทนะคะ รถน่าจะประมาณปี 54 นะคะลูกค้ารถสภาพเดิมทั้งคันสวยมากมีรีวิวแยกแล้วหากลูกค้าสนใจรถค่อนข้างใหม่ L50 แล้วประหยัดไปกว่า 180,000 เลยนะคะลูกค้าโทรมาเลยคันนี้ 559,000 บาทนะคะส่วนคันถัดมา L5018 นะคะ 489,000 นะคะทั้ง2คันเลยมีรีวิวแยกแล้วนะคะ 489,000 บาทค่ะ รถสวยๆนะคะแล้วคันนี้นะคะ เป็นรถรุ่น M7040 ปี 58 549,000 บาทไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนนะคะ ค่ะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรถที่พร้อมขายของร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ หากลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถไถมือสองนะคะ กุ้งแนะนำร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ หากลูกค้าสะดวกเข้ามาทดสอบระบบก็เข้ามาได้เลยนะคะ ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ ปักหมุดคำว่าพูนเสมอแทรคเตอร์ที่ Google Map ได้เลยนะคะ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ ช่องทางออนไลน์นะคะ แอดไลน์มา 0634539224 ไลน์มาคุยกันขอรูปภาพขอคลิปเพิ่มเติม ซื้อออนไลน์ได้เลยหรือและวิดีโอคอลกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆในการติดตามรับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ